สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อ่าเข้ามาแล้วก็กดติดตามอ่าให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็มาสรุปเลขอ่าอาจารย์ที่ให้แล้วยังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชม ส่วนเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อ่าตัวนี้นะคะก็ตรงกับเลขทะเบียนแอดนะคะแอดก็ฝันเกี่ยวกับรถด้วยนะคะ แล้วก็แอดก็ชอบตัวนี้นะคะ อันนี้แอดก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นเลขพญาปึงนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ งวดนี้นะคะพญาบาอ่าพญาบึ้งให้มาสี่ตัวนะคะศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปดนะคะแอดจับคู่ให้นะคะ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แปดอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นแนวทางนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ แล้วก็มาต่อที่เลขอ่าอาจารย์อ้วนนะคะ อันนี้แอดขอบอกก่อนเลยนะคะว่า อาจารย์อ้วนให้เลขมายังไม่พลาดนะคะ แอดก็อยากให้แฟนๆ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆลองติดตามดูนะคะ งวดนี้ให้ สาม ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง หก แปด สี่ นะคะ ส่วนเลข แปด สี่ เป็นเลขละเมอนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ให้ซื้อบนล่างนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เลขอาจารย์ใหญ่นะคะ อันนี้อาจารย์ใหญ่ก็เข้านะคะ แอดก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ แอดก็อยากให้เพื่อนๆตามดูนะคะ ก็ให้มาหลายงวดแล้วนะคะ ก็ยังไม่พลาดนะคะ งวดนี้ให้บนนะคะ สี่ สาม สี่ สี่ สาม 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 นะคะ อ่าอาจารย์ใหญ่นะคะ มั่นใจ สี่ สาม มากนะคะท่านผู้ชม ล่าง เก้า ห้า ตัวเดิมนะคะ อ่าแล้วก็มาต่อที่เลขอ่าพี่ปงเหน่งนะคะ งวดนี้ก็ให้ อ่าบนนะคะ เจ็ด ห้า แปด ห้า อ่ามั่นใจ เจ็ด ห้า นะคะ แปด ห้า เป็นตัวรองนะคะ ล่างนะคะ เจ็ด เจ็ด สาม สาม นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้น